ณ หัสดินคาเฟ่ครับก็จะเป็นนี่ครับ ก็จะเป็นของโบราณอะไรทั้งหลายที่เราเคยใช้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เขาจะขายหมดเลยนะที่เขาเขียนไปก็คือที่เราเห็นถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อเขาก็จะขายเหมือนกันเนี่ย เยอะแยะมากมายบลิสตั้งแต่ยุคแรกๆบลิส อ่าถ้าเกิดว่าไม่เก๋าจริงไม่รู้นะว่าเป็นอะไรอันนี้ก็เช่นกันอันนี้ก็จะเป็นแฟบ แฟบแฟบแฟบ แฟบสบู่นะครับโอโม่เห็นไหม เล็กๆของเขาก็จะมีนะนี่ ไม่ให้โชว์อย่างเดียวอย่างที่บอกว่าเขาเขียนป้ายไว้อยู่เขาก็จะขายด้วยไม่ใช่มีเพียงแค่เท่านี้นะ ลองเดินมาดูรอบๆใช่ทั้งหมดเลย นะครับไล่ไปตั้งแต่พวกโค้กพวกอะไรก็สมัยไหนเราไม่รู้เนี่ย นานน่าจะนานแล้วล่ะนะครับนานมากฝั่งทางด้านนู้นเห็นไหม ก็จะมีนักท่องเที่ยวมามาเยี่ยมเรื่อยๆเยี่ยมชมเป็นร้านคาเฟ่มองด้านนู้นครับนู่นด้านนู้น อืม เดินออกมาเดี๋ยวเราเดินออกมาดูด้านนอกก็จะเป็นสถานที่ที่เรียกว่าเป็นที่ถ่ายรูปเอ่อที่สั่งที่สั่งคาเฟ่จะอยู่ทางด้านนู้น ตรงนู้นตรงนู้นเวลาเขามาปุ๊บเราก็จะสั่งคาเฟ่สั่งชาคงชาเขียวอะไรต่างๆด้านนู้นแล้วก็จะมานั่งทานบริเวณด้านนี้ ก็จะมี ต้องบอกว่าเป็นแบบดั้งเดิมเลยนะทีวีเห็นไหมอันนี้จะเป็นเครื่องเสียง เครื่องเสียงทีวี เก้าอี้นั่ง หลายสิ่งหลายอย่างเขาพยายามจัดให้มันเป็นแบบรูปแบบเดิมๆที่ที่มันเป็นเหมือนกับ ย้อนอดีตนะด้านนอกเห็นไหมบรรยากาศด้านนอก สบายๆเลยโอ้โห ดูดีมากอ่ะมาดูด้านนี้ออกมาดูด้านนี้ อืม เขาให้เข้าชมฟรีนะครับเข้าชมฟรีไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ถือว่า อยากจะเจ้าของสวนนโยบายของเขาคืออยากจะให้คนได้เข้ามาเยี่ยมชมมาดูว่าเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นกันแบบนี้เดินดูเดินถ่ายรูปได้นะครับตามที่เห็น จังหวัดสุรินทร์ครับก็ห่างจากตัวเมืองประมาณสิบกว่ากิโลนะครับเป็นการแต่งแต่งร้านสไตล์วินเทจนำสังกะสีนำไม้อะไรต่างๆจัดให้รูปแบบที่เรียกว่าเป็นแบบอ่าเป็นแบบดั้งเดิมนะครับรอบนอกรอบด้านรอบข้างก็จะเป็นแบบ เป็นทุ่งนานะครับจริงๆเจ้าของท่านอยากจะทำเป็นบ้านอยู่ก็เลยเป็นทำสไตล์ที่เรียกว่าอยู่ด้วยนั่นแหละนะครับตามที่เห็น โอเคเลยนะก็เกิดว่าใครจะมาก็ ก็มาได้นะครับ <laughs> ช่วงเนี้ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากนะครับโอเคนะณ หัสดินอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับลองแวะมาเยี่ยมชมกันได้โอเคครับผม